สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเลยค่ะ มื้อนี้หากินนำหนามพี่น้อง สับหน่อไม้นะคะ หางัดหน่อ พิกัดก็สิอยู่บ้านของสราวุธเด้อค่ะ พี่น้อง ไปเบิ่งไปลุ้นกันว่าสิหมานบ่หมานเด้อค่ะ ตั้งใจสิมาหาหน่อไม้โดยเฉพาะนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าหน่อไม้กำลังป่ง เพิ่นว่า คนทางนี้เพิ่นบอกมานะ ไปค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นกัน เปิดคลิปมาก็ลุยเลยเด้อพี่น้อง มือสับของเฮา หนึ่งหน่อ อู้ สับเร็วแฮง มีหน้าที่ตามเก็บ อันได้หน่อหนึ่ง อย่างงามเลยพี่น้อง
เอามีดใส่กระเป๋าให้นะ
เดี๋ยว หน่ออย่างงามเนาะ ต้องตัดไม้ออกก่อนเนี่ย บ่ตัดบ่ได้เลยพี่น้อง เข้าไปบ่ได้ อุ้ย สองหน่อนั่น บ่ต้องย้านด้ามเสียมตำหัวข่อยดอก พ่อใหญ่ นี่ มาแล้ว เฮาสิเอาหน่อใหญ่ให้เด้อพี่น้อง งัดคือกันเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ได้งัดหน่อไม้ อ๊าด หน่อบักใหญ่เลยค่ะ แซ่บเด้อนี่ อีกหน่อหนึ่ง กำลังเอาอยู่ บักหลายเลย <coughs> บักหลายหน่อเลย ข้างในอีก
ออกได้บ่
ออกได้บ่ หลายหน่อปานนั้นเลย <laughs> ได้มาเพิ่มอีกสองพี่น้อง มาพ้อเครือมันแซงพี่น้อง นี่ เห็น มาถ้าเป็นหัว นี่เด้ เต็มเลย อู้ บักอย่างหลายยะ บักอย่างฮ้อน บักอย่างเมื่อย พี่น้อง นี่คือป่าหน่อไม้ ไปล่ะ ป่ากะลาย เฮ็ดออกทางไหนน้อ ดงไผ่ ดงไผ่โดยเฉพาะเลยพี่น้อง มีแต่ไผ่ เห็นฮอยคนเขาเอาอยู่เด้อ เฮาสิหมานบ่บุ กอไผ่จมน้ำก็มีพี่น้อง อันนี้คือน้ำมูลเด้อค่ะ เดี๋ยวเขาสิไปสับอีกฝั่งหนึ่งของน้ำเด้อพี่น้อง เขาบอกบ่ให้หน่วยไปนำ นี่พาไปเบิ่ง เขาสิไปสับอีกฝั่งหนึ่งของมูลเด้อค่ะ ไปยากเขาว่า ถ่าอยู่นี่เด้อค่ะ ระหว่างนั่งรอเขาเด้อพี่น้อง อันนี้คือที่สับตอนแรกๆ เด้อ ไปสับด้วยกัน มาที่นี่เขาข้ามไปสับอยู่ฝั่งโน้น เราก็ต้องรอ เขาบ่ให้ไปนำเด้อพี่น้อง มึงหน่อใหญ่ๆ อวบๆ กินกับน้ำพริกกะปิ เขาท่าอยู่เด้อพี่น้อง นุ้ยขายนะคะ นุ้ยหาจำหน่าย ก็เลยต้องหาให้ได้หลายๆ แล้วก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เห็นตลอดจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ให้สราวุธเขา เวลาเขาสับหน่อไม้เขาสิสับเร็ว เขาจะบ่ได้ถ่าให้เฮาไปถ่ายเขาจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็พยายามถ่ายให้เห็นเรื่อยๆ เด้อจ้า เดี๋ยวสิสับหน่อไม้ ตัดแต่งหน่อไม้รอเขานะคะ ได้บ่ บ่ทันออก ไปเมีย เมียกับเมียนั่นวะ จากหน่อไม้มาก็แล่นใส่แห เขาว่าน้ำลดว่าติ
น้ำลงครับ
น้ำลง น้ำลง เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง แล้วคลิปหน่อไม้ก็มาเต้นใส่แหเด้อพี่น้อง แต่มึงคลิปหาปลาของเพิ่น
แหแม่ อันนี้มัน
อีปู ซ่อมแห ซ่อมแห